สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำการแนะนำทีมขึ้นแรงค์แกรนด์มาสเตอร์กันดีกว่า เหลือเวลาอีกประมาณ 1 วันกว่าๆนะครับ ทีมเหล่านี้น่าจะช่วยเพื่อนๆบางคนได้เนอะ ไปดูกันเลย สำหรับซีซั่นนี้นะครับ ผมใช้แค่ 4 ทีมเอง มันก็เพียงพอนะ ไม่ได้ใช้แบบ 5-6 ทีมเหมือนสมัยก่อนแล้ว นี่เลยมีทีมดังนี้ เป็นไง ตัวก็เดิมๆนะครับ อาจจะเปลี่ยนแค่บางตำแหน่ง ไปดูกัน สำหรับทีมแรกนะครับ ทีมนี้จะเป็นทีมตีไว Brown Sugar เอแคสมุนไพรยูนิคอน เอาไว้เจอกับทีมตีไวด้วยกันเอง ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ท็อปปิ้งก็เน้นยืนนาน เน้นอึด ใส่ตามนี้เลย ลดความเสียหาย Brown Sugar ก็ลดความเสียหายนะครับ มีความเร็วการโจมตีด้วย ยิ่งเยอะจะยิ่งดี เอแคนะครับ ต้องมี cool time นะ น่าจะต้องมากกว่า 6% กว่าๆเนี่ย ผมว่าเล่นได้แล้ว แล้วก็สมุนไพร มีความเร็วการโจมตีครับ แล้วก็ครีมยูนิคอร์นแบบนี้เลย สมบัติเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อน เราจะใส่เป็นเคียวใช่ไหม patch นี้สมบัติเคียวดูจะ drop ลงไป เพราะว่ามีครีมยูนิคอร์นที่มันลดความเสียหาย critical ได้นะครับ เลยเปลี่ยนมาใส่เป็นแว่นตา มันก็ช่วยแบบ heal ได้ล้าง buff ได้ด้วย ดังนั้นดีมากนะครับ ต่อมาเป็นทีมนี้ ทีมตีไวอะโฟกาโตยูนิคอร์นก็เอาไว้เจอกับทีมที่เป็นเอสเปรสโซ่นะครับ แต่เราต้องระวังนะ ตัวหน้าห้ามมีไอ้มันม่วงนะครับ ถ้ามีมันม่วงเราอย่าไปตี ดูดีๆ ท็อปปิ้งตามนี้เลย สำหรับฟินองเซียเนี่ย บางคนอาจจะมองว่า เฮ้ย ทำไมใส่เป็น cool time วะ จริงๆมันก็ใส่ได้ทั้ง cool time ทั้งลดความเสียหายนะครับ ผมลองเป็นเซตนี้มา ปรากฏว่ามันก็โอเคนะ เลยไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไร อันนี้เหมือนเดิม อะโฟกาโต้นะครับ ใส่เป็นลดความเสียหาย ถ้ามี cool time ได้จะดีมากเว้ย แล้วก็เอแคร์นะครับ ถัดไปเป็นครีมยูนิคอร์นเหมือนเดิม สำหรับทีมนี้ทำไมถึงใส่อะโฟกาโต้มา เพราะว่าตัวนี้นะครับ มันมีความสามารถในการลบล้าง debuff ของฝ่ายตรงข้าม ให้ตัวที่โดน buff ตรงนี้ มันไม่ได้รับ buff จากเพื่อน และไอตัวที่โดนตรงนี้ มันจะโดน buff จากฝั่งเราโยนใส่เรื่อยๆด้วย ดังนั้นคือโดนจุกๆนะครับ กันเอสได้ดีมากเลย สมบัติใส่เป็นเหมือนเดิมอะ แว่นตาผ้าคลุมแล้วก็ตำรานะครับ buff ผ้าคลุมลงที่ นี่ แล้วก็ลงที่ครีมยูนิคอร์น ไปทีมต่อไป อันนี้คือทีมตี summon ที่โคตรดีเลย คิดค้นมาได้โอเคแล้วนะครับ อัตราชนะผมให้มากกว่า 85% นะ ยกเว้นจะเจอจังหวะแบบซวยๆอ่ะอันนั้นก็ซวยไป นี่ ลดความเสียหายทุกตัว มันม่วงต้องเป็น candy บวก10ขึ้นไปนะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนเดิม เอแคเหมือนเดิม แวมไพร์ candy บวก10ขึ้นไป ออฟลองก็ลดความเสียหายนะครับ กับพลังโจมตี สมบัติใส่เป็น อันเนี้ยแว่นตากับสมบัติของซีรอน มันชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้นะ <laughs> สมบัติเครื่องหมายคณะอัศวิน วิญญาณนักสู้นะครับ ต่อมาทีมสุดท้าย อันนี้เอาไว้สู้กับทีมตีไวฉลาม หรือทีมตีไวที่มีแบบเราคิดว่าจะเป็นฉลามอันนี้จะค่อนข้างโอเคนะ ท็อปปิ้งเกือบลืมให้ดู นี่ครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิม แล้วก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม <laughs> เน้นอึดอย่างเดียวซีซั่นนี้ เมื่อวานนะผมอยู่ที่ประมาณ 4,400 กว่าๆเนี่ยยิงยาวมาทั้งคืนได้ 4,700 นะครับ ถือว่ามันใช้งานได้จริงนะ เลือกตีนิดนึง แล้วคุณจะไปแรงสูงๆได้นะครับ อย่างคนนี้ เราดูแล้วเขาน่าจะเป็นทีมตีไวนะ เพราะว่าตัวกลางของเขา น่าจะปิดเป็นพวก AK หรือว่าตัว damage ผมว่าไม่น่าใช่ฉลามดังนั้น เราก็วิเคราะห์เอาเซตนี้ไปสู้ละกัน ไม่รู้นะว่าดาวถูกเปล่า ตีแบบเลียวๆ <laughs> มา ยังมีฉลามโอเคเขาเป็นคลอตเต็ดนะครับ คือเราเน้นล้าง buff ครับ แล้วก็สำหรับการเจอกับทีมตีไว ใครที่ฮิวได้เยอะกว่าเนี่ยโอกาสชนะจะสูงกว่านะ อันนี้เป็นจุดสังเกตนะครับ แล้วก็ cool time ของบาวชูก้า ใครที่ cool time ไวกว่า ก็มีโอกาสชนะเหมือนกัน แต่ต้องดูด้วยว่าแรงไหม ถ้าไม่แรงก็คือจบ เห็นไหม เราฮิวได้เยอะกว่า เราไม่ต้องกลัวนะครับ มีทั้งแว่นตาคอยช่วยด้วย มีครีมยูนิคอร์น buff ลดคิ สบายๆ ตาแรกเก็บไป ผมตื่นเช้ามา มันก็ยังไม่ล่วงจาก rank Grandmaster นะครับ แสดงว่าถ้วยเนี่ย ต่ำๆคือผมว่าประมาณ 6 เท่าไหร่วะ 4690 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เมื่อคืนประมาณ 4690 มันตัด rank นะครับ ตอนนี้น่าจะขยับขึ้นมาแล้ว นี่น่าจะอยู่ล่างๆนะ คนนี้เนี่ยไม่มั่นใจว่ะ เวลาเขาปิดฟินองเซียเนี่ย มันมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งเอสเปรสโซ่ ฉลาม แล้วก็ไอ้พวกตัว damage อาจจะเป็นทีมตีไวหลอกแบบนี้ไม่ค่อยมั่นใจเลยนะ เดี๋ยวเราลองดู อันนี้เอสเปรสโซ่ชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นเอสเปรสโซ่เนี่ยเราก็ซัดได้เลย เขาเป็นเคียว critical ด้วย damage นี่น่าจะแรงนะครับ มาตีกันเร็วๆ หุ้ยมันม่วงว่ะทุกคน โอ้โหโดน เดาผิดนะครับ เนี่ยมันจะมีความเสี่ยง ทำไมมันม่วงถึงน่ากลัว เพราะว่ามันมีการเก็บ stack นั่นเองนะครับ แล้วก็ยิ่งยื้อเกมอ่ะมันจะตีแรงขึ้น ตายยาก ตอนนี้เรายอมรับเลยว่าเราพลาดนะ ไม่คิดว่าจะเป็นมันม่วงเว้ย ไม่แน่ไม่แน่ รอลุ้นกัน ตายไหมตายไหมเอสไม่แตก โอ้โห ดูมันม่วงเขาปาดนะครับ เฮ้ยเอ้ย ก็ไม่แน่ว่ะ ยังฮิวทันอยู่ โชคดีที่มันเป็นเอสไง น่าจะได้แหละครับทุกคน ขนาดเดาพลาดนะเนี่ย ยังฟุกได้อยู่ โอ้โห มันยืนโคตรนานครับ ปาดเราอยู่นั่นแหละ แนะนำให้ไปทำนะ มันม่วงแผ่นนี้คือเดือดเว้ย มันช่วยในการลงศึกแห่งผู้พิทักษ์ได้ ผมถึงเวฟ 59 แล้ว โอ้โห เจอแวมไพร์กัดทุกทีเลย เกือบจะจบแล้ว เสียดายมาก ดังนั้นไปทำกัน <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ คนนี้มีฟีนองเซียกับลาว น่าจะเป็นตีไวฉลามนะ ขอลองหน่อย ไม่รู้นะครับว่าเขาเป็นทีมอะไร เฮ้ย เป็นอะโฟกาโต้อ่ะทุกคน <laughs> แต่ไม่เป็นไร เรามีสมุนไพรล้าง buff นะครับ แบบนี้ชิวๆเนอะ โอ้โห ถ้าเป็นฉลามก็แก้ได้ เป็นอะโฟกาโต้ก็แก้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน ดู สมุนไพรล้างเรียบร้อย หายเกลี้ยง ตีเราไม่เข้าหรอกครับ ดูนะ ปิ้งปิง <laughs> พยายามรักษาบราวชูก้าให้รอดก็พอครับ สำหรับการเจอกันของทีมตีไว บราวชูก้าใครตายก่อนคือจบ จริงๆ ไป แตกหมด แตกหมด ครั้นนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ครั้น ไวเบอรี่ ช่วงนี้แนวหน้าคือเยอะมากเว้ย เรียกผิดเรียกถูกแบบบ่อยจัดนะ โอเค ก็ได้เท่าไหร่เอ่ย 8 ถ้วย เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันนะครับ ค่อยไปว่ากันต่อนะ นี่น่าจะการันตีผลได้ เนี่ยครับ มันก็เห็นไหม ส่วนใหญ่จะเป็นฟีนองเซีย อะไรพวกนี้ เราก็ไปเดาทางกันเอาเองนะครับ ดู อย่างทีมแบบนี้เราควรจะตีไหม ก็ไม่ใช่ไหม ถูกไหม 10 ดาว โอ้โห เติมเท่าไหร่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย